ลัคนาสถิตกรกฎจะได้รับข่าวดีได้รับการช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนจากมิตรสหายจากครูบาอาจารย์ ทำหลายอย่างก็สำเร็จเพราะมันจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลตอบแทนได้ง่าย รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาว...รู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับผมได้ดูดวงเอาไว้ล่วงหน้านะครับหลายท่านที่ได้ไปชมคลิปแล้วมีการติดต่อกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสิงหามหาอภิวัตเนี่ยนะครับมาสอบถามรายละเอียดต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการดูเจาะทุกลัคนาให้เลยนะครับคราวนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับมีความสำคัญมาก เรียกว่ามีการเรียงตัวของดวงดาวนะครับที่เกิดคุณภาพบางอย่างที่เรียกว่ามหาอภิวัต อภิวัตเนี่ยนะครับในความหมายก็คือมันจะมีการปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งนะฉะนั้นถ้าเป็นดาวที่เป็นสุภเคราะห์ และดีอยู่แล้วมันก็จะยิ่งดีขึ้นขึ้นไปเลยแต่ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์และมีคุณภาพทางร้ายมันก็จะยิ่งร้ายไปด้วยนะครับฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปของผมเนี่ยนะครับท่านต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง สวดมนต์ถือศีลแปดนั่งสมาธิอุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์นะครับแล้วท่านจะรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆใครที่ดีอยู่แล้วมีบุญบารมีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยนะครับส่วนใครที่แย่อยู่นะต้องระมัดระวังมันจะแย่มากขึ้นแต่วิธีการที่ผ่อนหนักเป็นเบาท่านจะต้องสร้างบุญสร้างบารมีอย่างที่ผมบอกคือการสวดมนต์การนั่งสมาธินะครับและการอุทิศบุญให้ถูกต้องให้มันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับส่วนในรายละเอียดว่าสิงหามหาภิวัตน์เป็นอย่างไรอย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับกดที่ playlist และหาดูได้เลยนะครับ ลัคนาสถิตกรกฎประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยดาวพระจันทร์จะมีการโคจรอย่างรวดเร็ว และไปรับพลังเป็นการชาร์จพลังนะครับ จากดาวศุภเคราะห์ถึงสองดวงทีเดียว ผมเชื่อว่าในเดือนนี้สิงหาคมเนี้ยชาวลัคนาสถิตกรกฎจะได้รับข่าวดี ได้รับการช่วยเหลือนะครับ จากเพื่อนจากมิตรสหายจากครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะอิทธิพลจากดาวพระเกตที่ไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะครับ ใครที่มีครูบาอาจารย์มันอุทิศบุญนะครับ มันอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ แล้วก็อุทิศบุญถึงครูบาอาจารย์ สิ่งที่คาดหวังจะสำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายครับ การเงินนะครับ ชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอาทิตย์นะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนคือทับลัคนาอยู่ แปลว่าท่านมีโอกาสนะครับ จะมีโชคมีลาภ มีโอกาสได้แหล่งเงิน มีโอกาสได้เก็บผลประโยชน์จากการทำงานจากการลงทุนใดๆ ฉะนั้นอย่านิ่งเฉยนะครับ ใครที่ยังนิ่งเฉยไม่อาชีพไม่มีอาชีพที่สองที่สาม ท่านต้องรีบ action นะครับ เพราะดวงดาวส่งกำลังจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้ดีมาก และพอหลังวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปอีก ดาวพระอาทิตย์ก็มาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินอีก หมายถึงความหนักแน่นมั่นคง หมายถึงความ สำเร็จสมปรารถนาอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยท่านต้องลงมือทำนะครับ อย่ามัวลีลอ ถ้าไม่เข้าใจต้องรีบศึกษาต้องหาความรู้แล้ว action เข้าไปนะครับ จะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาด้วยนะครับ แล้วมีข่าวดีเนี่ยนะครับ ถ้าท่านอธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์ อธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ จะยิ่งเสริมกำลังนะครับ ให้สำเร็จสมปรารถนาในด้านการเงินโดยง่ายครับ การลงทุนนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ มีโอกาสทำกำไรระยะสั้นได้ดีนะครับ ให้มุ่งเน้นในกิจการที่ไปปรับปรุงคุณภาพของกิจการอื่น เช่น บริษัททำความสะอาด บริษัทรับกำจัดสารเคมี บริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มธุรกิจที่ไปช่วยเหลือธุรกิจอื่นๆอย่างนี้นะครับ สามารถเลือกลงทุนได้ เป็นลักษณะระยะสั้นก็สามารถทำได้ดีนะครับ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ การลงทุนในการเทรดสกุลเงินดิจิทัลต่างๆเนี่ยนะครับ อยากให้เน้นลงทุนระยะสั้นนะครับ มุ่งเน้นการลงทุนสกุลเงินที่เป็นกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียเป็นหลักนะครับ ตรงนี้สามารถทำกำไรได้ง่ายนะครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao การงานนะครับชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วว่าเดือนนี้ท่านจะต้อง action ท่านจะต้องขวนขวายนะครับจะต้องมีอาชีพที่สองที่สามที่สี่บางคนมีห้าเลยก็ได้นะครับทำมันหลายๆอย่างเพราะว่าดาวส่งกำลังเนี่ยท่านจะสำเร็จนะครับทำหลายอย่างก็สำเร็จเพราะมันจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลตอบแทนได้ง่ายฉะนั้นในเดือนนี้ผมอยากให้เน้นไปเลย เน้นงานออนไลน์เน้นระบบออนไลน์เน้นระบบแพลตฟอร์มต่างๆเทคโนโลยีการขายต่างๆที่มาช่วยนะครับให้องค์กรธุรกิจการค้าต่างๆมันดีขึ้นฉะนั้นถ้าเรามาทำสิ่งนี้นะมันก็จะเกื้อกูลดวงชะตาของเราให้ดีขึ้นได้โดยง่ายครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับเรียกว่า หวานชื่นสรรหากิจกรรมมาเติมเต็มให้ความรักมันหวานชื่นได้ตลอดเวลานะคนที่ไม่มีคู่นะก็ให้ถามหาจากการแนะนำของครอบครัวไปเลยนะครับครอบครัวถูกใจคนไหนครอบครัวมองคนไหนเอาไว้มันจะมีโอกาสคลิกและถูกใจกันได้โดยง่ายนะครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เรื่องสุขภาพนะครับชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยในเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังนะครับใครโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับความดันโลหิตเป็นโรคเกี่ยวกับระบบเลือดอย่างเงี้ยระบบน้ำเหลืองเนี่ยนะครับเดือนนี้มันอาจจะมีการกระตุ้นนะครับฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพทานยาตามหมอสั่งควบคุมอะไรต่างๆให้ดีนะครับมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยนะครับ ผมอยากที่ให้ท่านเนี่ยไปร่วมบุญไปทำบุญ เกี่ยวกับการไถ่ชีวิต สัตว์สี่เท้าทุกชนิด จะเป็นปล่อยเต่าก็ได้ จะเป็นไถ่โคกระบือหรืออะไรที่เป็นสัตว์สี่เท้านะครับ ท่านไปร่วมบุญก็ได้ ถ้าไม่มีกำลังงบประมาณที่จะไถ่ทั้งชีวิตทั้งตัวเลย อย่างวัวตัวหนึ่งก็ สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไปร่วมบุญได้นะ แล้วก็ปล่อยเต่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมดวงชะตาตัวเอง และฝึกอุทิศบุญแบบ สามห้าแปด นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจว่า สามห้าแปด คืออะไร ท่านไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับ หมวดธรรมะธรรมนิมิตนะ กดที่ playlist ดูธรรมะธรรมนิมิต อยู่ อี พี ที่ แปด ท่านไปดูว่าคืออะไรและฝึกทำนะครับ ให้ชำนาญนะครับ เลขมงคลนะครับ ผมเตรียมไว้ให้ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลย ใครที่สนใจอยากนำไปเสี่ยงโชค ท่านสามารถไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว รายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัว รายการเปิดเลขฝันให้โชค ท่านกดที่ playlist แล้วก็เลือกรายการได้เลย ไปดูรายการเฉพาะทางนะครับ และนำเลขตรงเนี้ยที่ผมให้ตรงเนี้ยไป mix and match ใช้เสี่ยงโชคกันได้นะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ หนึ่งห้าสามเจ็ดสี่ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ และได้ให้คำติชมต่างๆนะครับ พวกเรานะครับ ทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย เวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ รวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ที่กลุ่ม ไลน์ Square เผื่อใครสนใจ อยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดง จะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับ ผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับ แล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดดวง หมวดดวงนะครับ ก็จะมีดวงรายเดือน ดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด เอ ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ท่านดูได้ ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับ มันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับ ก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว รายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับ หรือใครที่อยาก คุยเรื่องธรรมะก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยรวมไปถึงใครอยากพูดคุยมีเนื้อหาสาระโหราศาสตร์เนื้อหาสาระโลกทิพย์มีหลากหลายรูปแบบนะครับท่านก็เลือกหมวดคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับและในท้ายคลิปนี้นะครับท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับกดติดตามที่ตรงนี้ได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ